สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเล่นเกม Daydream เกมเป็นภาษาไทยด้วยนะ แล้วก็เป็นเกมฟรี คือเห็นมานานแล้วแหละ แต่ว่า เพิ่ง เพิ่งมาเล่น เออ ก็ว่า <laughs> ดูเริ่มเลย เริ่มเลย <sighs> โอ้ สายลมพัดผ่าน มา กดชิป กดชิป กดชิปวิ่ง กดชิปวิ่ง โอ้ my god อุ๊ย แล้วมันมี มีมืออะไรมาอยู่ข้างๆด้านหลังอ่ะโอ๊ยไม่ได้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 เอาไม่นะ เอาไม่นะ เอาไม่นะ ไม่นะ เข้าประตู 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 ปิดประตู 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 พี่หมี เออ ขอบคุณพี่หมี ขอบคุณพี่หมี แล้วเมื่อกี้มันคือตัวอะไร โอ้ยน่ารักขอบคุณพี่หมีครับ ไปต่อไปไปต่อ ไปทางไหน อ๋อ ขึ้นข้างบน พี่หมีนำทางเลย มาถึงก็เจออะไรก็ไม่รู้ อุ๊ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ พี่หมีชี้อะไรอ่ะ อันนี้เหรอ ปะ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  แย่ละ อ๋อ จับมือพี่หมี อ๋อ แล้วก็ขว้าง เอ้า อ๋อ ยังจับอยู่ แล้วก็ขว้างพี่หมีขึ้นไป โอเค โอเค แล้วกระโดดขึ้นไป ไป ฉันจะรอดไหมล่ะ โอ้โห มันกระตุกปะเนี่ย ว้าย ตกใจ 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 โอ้ย อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้มันห้องครัว รถเข็น เข็น รถเข็น เข็นไปไหน อ๋อ ฉันก็รู้ก่อนเลย รู้ก่อนเลย ไป คือวันนี้จะรอดไหม เออ จะผ่านพ้นไปได้ใช่ปะอุ๊ย ต้องเอาพี่หมีขึ้นก่อนเหรอ โอเค แต่พี่หมี ไป ขึ้นก่อน อ่ะ โยนไปนู่นเลยเหรอ ไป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  เราก็ไม่รู้ว่า โอ้ย เราก็ไม่ อ่ะ ไป เออ อุ๊ย ออกเป็นท่อ ไปไปไปอุ๊ย ตกใจหมด มีหนู โอ้ กด control เพื่อย่อโอเคแล้วนิ้วก็ไม่ค่อยจะถึง control ซะด้วยตกอีกแล้วเนี่ย โอเค อุ้ยอุ้ย ตกใจหมด โอ้ นึกว่า นึกว่าสู่ขีดซะแล้ว ไม่นะ ไปกันพี่หมีอู้หู เหมือนห้องนอนใครเนี่ย โอ้ มีดาวด้วย ไปไหนต่อ อันนี้ทำอะไรอ่ะ หยิบ item อันนี้เหรอ เสียบปลั๊ก เออ เสียบปลั๊กทำไมอ่ะ อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เสียบปลั๊กเพื่อ เสียบปลั๊กเพื่อทำอะไรวะ ให้กระโดดขึ้นมาทำไมเนี่ย เสียบปลั๊กแล้วให้ทำอะไรอ่ะ ไม่มันมีแสงตรงนี้เว้ย แล้วเราต้องทำอะไร ไม่รู้อ่ะ ไปดีกว่า อุ๊ย มืดจังอ่ะ แย่ละ หรือว่าเราต้องเอาไฟตรงนั้นมาวะ พี่หมีไปไหนครับ พี่หมีจะให้ไปไหนครับ อ้าว อุ้มพี่หมีก็ไม่ได้อีก กระโดด กระโดด ยืด ยืด ไปไหน โอ๊ย อะ พังหมด บ้านเขาพังหมด แล้วฉันต้องทำอะไรอ่ะ ไม่ตรงนี้มันมีไฟ แต่เหมือนเราอ่ะ ต้องเอาไฟไปด้วยนี่ เพราะว่าห้องนั้นมันมืดมาก ปะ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 อุ๊ย มันมืดมากเนี่ย เดินไปเลยได้ปะ ตายปะเนี่ย อุ๊ย เข้าไปได้ด้วยเหรอ เข้าไปยังไงอะ อุ๊ย พี่หมีทำอะไรอะ วะ ต่อรางรถไฟ อ๋อ นี่ไง ต่อรางรถไฟ โอเค แล้วก็เสียบปลั๊ก โอเค เสียบแล้ว ปืนปืน รถไฟมาแล้ว ตาดื้อดื้อดื้อ อุ้ย เอ้า อุ้ย ขี่ด้วยไม่ได้หรอ นั่งด้วยได้ไหมพี่หมี ขี่ด้วย อู้ ยืนไปอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> เอ้า อ๋อ นี่ไง นี่ผลักรางไป นำทางเลยพี่หมี เพราะว่ามันมืดเหลือเกิน ว้าว เกือบตก อุ้ยตกใจหมด เฮ้ย อุ้ย เราต้องไปประตูนี้หรือเปล่า เราไม่ต้องลงไปข้างล่าง เออ ให้ขึ้นไปข้างบนเหรอ ดูอะไรอ่ะ ไม่ได้จะขึ้นซะหน่อย จะเดินมาดูเฉยๆ ไป พี่หมี พี่หมีอะ พี่หมีจะทำอะไรอ่ะ พี่หมีจะขึ้นเหรอ อ่ะ เอา ขึ้นไปไหน ไปเถอะป่ะป่ะป่ะ ป่ะป่ะป่ะ มานี่ มานี่ ไปไหนอ่ะ ขึ้นมาข้างบน อ๋อ ขึ้นมาข้างบน ขึ้นมาข้างบน เราต้องโยนพี่หมีขึ้นไปก่อน ไป อ่ะ เอา อ๋อ พี่หมี พี่หมีมาขึ้นตรงนี้ดีกว่า น่าจะง่ายกว่าปะ เอ้า เจ็บหรือเปล่า ขึ้นไม่ได้ ขึ้นมานี่มา มานี่ ถ้าโยนขึ้นไปตรงนี้มันจะง่ายกว่าปะวะ อ๋ออ๋อไม่ได้ เอาถ้าเราหยิบเก้าอี้ได้ปะ ไม่ได้อยู่ดี ถ้าโยนไปตรงนี้ เราต้องขึ้นไปข้างบนเว้ย กระโดดมานี่ ขึ้นมานี่ดิ เราเดินช้าเหลือเกิน ข้างบนมันขึ้นไม่ได้วะ เราต้องโยนตั้งแต่ตรงนี้หรือเปล่า แล้วอุ้มด้วยได้ปะ เออ พี่หมีบอกเจ็บไม่ไหวละ อ๋อ มา ดูละ พี่หมีต้องขึ้นมานี่มา ต้องโยนพี่หมีขึ้นไปก่อน มา มานี่เร็ว ไป เออ โอเค นี่แหละ เอาบันไดมาให้ เอาบันไดมาให้ ขอบคุณมากฮะพี่หมี อึ๊บ ไป ไปต่อ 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 โอ้ นี่มันห้องนอนใครกันเนาะ เฮ้ย ทำไมเราตัวเล็กขนาดนี้ อุ๊ย อะไรเมื่อกี้ผ่านหน้าต่าง ไม่ อุ๊ย ทำไมอยู่กลายเป็นเสียงอย่างนี้อ่ะ อุ๊ย อุ๊ย ใครมา มีคนอยู่หลังม่าน พี่หมี พี่หมี มีคนอยู่หลังม่าน <gasps> เล่นเอาซะขนลุกเลย ขนลุกจริง อันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะ นึกว่ามีคนอยู่จริงๆอะ ถ้าไม่มีเราก็ขึ้นไปเลย ว้า ไม่ไม่ไม่ เอากระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไป เออ อุ๊ย เราจะขึ้นตามพี่หมีไปได้ยังไงอะ แล้วเราจะไปยังไงวะ ว้าย พังหมดแล้ว พี่หมี ผมอยากบอกพี่หมีว่า ผมไปไม่ได้ ผมไปตามพี่หมีไม่ได้ พี่หมีรู้หรือเปล่า ว่าผมนั้น ไปตามพี่หมีไม่ได้ ไม่หรือว่าเราขึ้นท่อวะ เฮ้ย เสียงมันมีใครมา เฮ้ย อย่าตกดิ เป็นอะไรเนี่ย ทำไมเดินอย่างนี้ โอเค ไป ถ้าเราแขวนตามท่อได้ปะ อุ๊ย ได้ ไป ดึบดึบ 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 ไป ดึบไป นี่แหละ นี่แหละ ตรงสิ เออ ไป ไป โอเค ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน เออ ไป นำเลย นำเลย อุ้ย ตกท่อปะเนี่ย โอเคฮะ พี่หมี อุ้ย ตกปะเนี่ย ท่อตรงนี้ตกปะเนี่ย อ๋อ อะไรอ่ะ เฮ้ย ขนลุกว้าว ว้าว ได้เหรอ อ้าว ง่ายๆอย่างนี้เลย คือทำไมคือฉันต้องโดด อือ จะตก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  ไปว้ายไต่ลงหนูไต่ลงหนูไต่ลงหนูเออ ว้าย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออมาทางนี้อุ้ยเกือบตก แล้วอันนี้ฝั่งนี้คืออะไรอ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้โดนตู้ทับ ง่ายอย่างนี้เลย โอเคถึงแล้ว เราต้องทำอะไรอ่ะ นี่ มันจะไปไม่ได้ปะเราต้องขึ้นไปข้างบน ปะ ไม้ก็เสียวหักเหลือเกิน ฟึบ ไปเข็นไป ปิดวาล์ว โอเค แล้วถ้าเราเข็นตกไปเลยอะ ทับทับทับหัวพี่หมีไปน่ะ ว้ายเสียวตก เราปิดหัว เราปิดท่อน้ำแล้ว ปะไปกันต่อพี่หมี โอ้ยเสียงก็อุ้ยจะตกจะตกจะตก ไป ไปด้วยกันอุ้ย ไปด้วยกันไปนี่ไกล โกโก้วิ่งวิ่งวิ่งจำเอาจำเอา จำเอากันว้าว มันว่าอีกแล้วเอ้ยอย่านะ เอเอเออยู่ไหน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  ไปวิ่งวิ่ง วิ่ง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 เอาแล้วเอามาวิ่งวิ่งนะวิ่งนะแฮมชาโล มันมาจากไหนวะมือนั่นน่ะ พี่หมีลงขึ้นมาก่อนนะขึ้นไม่ได้นะ ไม่ถึงเวลาโดดทับพี่หมีต้องขึ้นไปก่อน มานี่มานี่ อุ้มอุ้ม ไป ว้าเอา พี่ว่าพี่หมีน่าจะมองเทงเพราะเรานะ ทำไมอ่ะไปไม่ได้เหรอ ไป อ่ะ ขึ้นไม่ได้หรอ อุ๊ย อ๋อ โอเคเลย พี่หมีบอกเจ็บตัว เจ็บตัวไม่เยอะละ เอ้า เราให้เอาเฮ้ไอ้นี่มาทำไมอ่ะ อุ๊ย มันติด เราผลักอีกได้ปะ อ๋อ พี่หมีบอก up up เหรอ up up เหรอ พี่หมีทำท่า up up อะ ไปไป อึ๊บ อือ แล้วมันมีไอ้นี่อะไร ช่วยไม่ได้ดิ อึ๊บ เออ โอ้ย ลุ้นทุกการเดินทาง ลุ้นทุกก้าวที่ย่างออกไป ที่นี่ที่ไหน ใช่ ไอ้นี่นั่งได้ปะ พักเหนื่อย จุดพักเหนื่อย อุ๊ย ถึงแล้วเหรอ จะบอกนะว่านี่คือทางออกแล้วเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ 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 อึ๊บ ถ้าเราหลุด ถ้าเราออก ออกมันจะค่อยๆไหลลง มันจะค่อยๆไหลลง แต่อันเนี้ย มันมีผ้าสีแดง มันเท่ากับว่าเราไปได้ พี่หมี ผมจะบอกให้พี่หมี ไปตรงนู้นนะ โอเคไหม ไป พี่หมีไปตรงนู้น อ้าว พี่หมีผมจะยกให้ แล้วให้พี่หมีอ่ะ ข้ามไปก่อน โอเค อ๋อ พี่หมี ผมจะยกให้ แล้วให้พี่หมีอ่ะ เว้ย เอาใหม่ อ่ะ อึ๊บ อืม อ่ะ พี่หมี ผมจะยกให้แล้วให้พี่หมีข้ามไปตรงโน้นนะ โอเค เออ ยกค้างไว้อยู่ โอเค ไป อ่ะ อะไรจะไปเปิดไฟให้ เปิดสะพานดิ ไม่ได้เปิดไฟ อึ๊บ เออ ถ่วงน้ำหนัก ถ่วงน้ำหนัก ไป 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 อ้าว ไปทางโน้นนี่หว่า เอ้า ไอเรายืนนี่ไว้ อ๋อ โอเค ต้องวิ่ง ต้องกระโดด อันนั้นพี่หมีดึงให้อยู่ โอเค ไป อุ้ย พี่หมี อ้าว อ้าขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่หมี ถึงแล้ว ที่นี่คือที่ไหน ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่ตรงนี้หรือเปล่า พี่หมีแล้วผมต้องทำยังไงต่อกับตรงนี้อ่ะ หึโดดขึ้นไปก็ไม่น่าได้นะ มันเป็นรูปปั้นอ่ะ เราต้องหมุน ต้องหมุนรูปปั้นเหรอ จริงปะเนี่ย ทำไมรูปปั้นมันเป็นแบบนี้อ่ะ คือเราต้องหมุนปะ ตัวติด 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 เนี่ยเดินอ้อมแล้วเนี่ย เดินวนเป็นวงกลมสามร้อยรอบแล้วเนี่ย ให้ทำอะไร ไปทางนี้ ก็ไม่ได้ตันแล้ว จริงๆเราต้องไปได้เว้ย โยนพี่หมีขึ้นไปซะ อืม เราไม่เหมาะกับเกม puzzle อ่ะ เอาดี เราไม่เหมาะกับเกม puzzle จริงนี่ไม่เคยดูมาก่อนเลยคนอื่นเล่นอ่ะ เอ้ย มันมีหมุนน้ำนี่หว่า หมุนน้ำ อ๋อ อ๋อ โอเค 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 ให้พี่หมีมาหมุนอันนี้ไว้ โอเคนะ แล้วเราจะไปเอาอันนั้นที่มือ วิ่งดิ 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 อุ้ย ขึ้นไม่ได้ ขึ้นทางไหนอะ พี่หมี ผมฝากด้วย ไปเอามา เอา โอ้ให้ไปเอามา มันมาต้องการอีกอันนึงเพื่อที่เราอ่ะ พี่หมี พี่หมีเอาให้หน่อยดิ พี่หมีเอาให้หน่อยดิ เราต้องเอาเองเหรอ เอาก็ขึ้นได้นี่ เอา ทำเอา หลุดไปแล้ว อ้าว เอาละค่ะ วันนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ เพราะว่า คอมค้าง มันเด้งเกมออก อืม ไว้มาเล่นใหม่แล้วกัน ไม่ยอมดิวะ โธ่เอ้ย โปรดทราบว่าเกมนี้มีการแสดงภาพของแมงมุมซึ่งบ่อยครั้งใหญ่กว่าตัวละครของ จริงเหรอ เฮ้ย มีแมงมุมด้วยเหรอ เอาดี เราจะไปเล่นต่อ เราจะเอาให้จบตรงนี้ เอาใหม่ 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 เมื่อกี้ถือว่าไม่นับ เพราะว่าคอมเด้ง ผมรู้แล้ว ไม่ต้องเศร้าค่ะ พี่มาแล้วน้อง ไป พี่หมี ผมรู้แล้ว ว่าเราจะใช้ชีวิตต่อยังไงดี มา พี่หมีมานี่ พี่หมีมานี่นะ นี่ มาหมุนอันนี้ให้ หมุนอันนี้ให้ผมแล้วผมจะไปเอานะ หมุนมา หมุนมา ด็อกแดก ด็อกแดก เออ มา หยิบมา อึ๊บ โอ้ย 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 หยิบมา อุ้ยหนักนะเนี่ย โอ้ยหนัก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 โอ้พี่หมีก็ยังหมุนอยู่ ขอมาเสียบ เออได้แล้วอะหมุนช่วย ชวบเย้ เย้ เย้ เย้ไปกันต่อไปกันต่อ พร้อมยัง พี่หมีเราพร้อมยัง ไป ไป พร้อมแล้ว Let's go ไปกันต่อไปกันต่อ ผ่านแล้วเหรอ ผ่านอันแรกปะ Holy crap ไปต่อไปต่อ พี่กลัวค่ะน้อง หนูใจเย็นๆลูก พี่กลัว อ๋อ มันวิ่งได้เลยใช่ไหม แต่พี่กลัวไง อันนั้นตัวอะไรอ่ะ วาน มันคือวาน ว้าย พี่หมีอย่าไปเดิ น อดทนไว้พี่หมีห้อยไว้ห้อยไว้ ห้อยไว้ อ๋อ ตายละ พี่หมี อย่าเพิ่งห้อยออกมาก่อน <laughs> ห้อยตรงเต็ง เอามาจากตรงนี้ก่อนได้ปะ ไม่พี่หมีเอามาจากตรงนั้นก่อน เอามานี่ก่อนมานี่ก่อน อ่ะ เราต้อง เอ้ยยังยังยัง เราต้องดึงอันนี้ก่อน พี่หมีอย่าไปวิ่งเราตก กระจกแตกแล้วนะ มา แล้วก็มาโหนอันนี้ให้หน่อย โหนนะ ล็อก เออ ไป เรามีชีวิตอยู่รอดแล้วตอนนี้ มานี่ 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 ไปวิ่งกระจกเยอะแต่มันแตกมันร้าวแล้วนะ ไป อึ๊บ โดดได้ไหม เออ เก่งมาก อ้าว แย่ละ พี่หมีจะโดดได้ปะ ไม่รู้ว่าขอโยนไปก่อนได้ปะ ไป เออ เดี๋ยวโดด อ่ะ เอ้า โดดได้เลย อ่ะ แอะ คนเรามันจะง่ายได้ขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ มันช่างง่ายได้ขนาดนี้เลยเหรอ อ่า เอาใหม่ได้ปะ เออ โดดได้ เอ้า แล้วเมื่อกี้ทำไมโดดไม่ได้อ่ะ พี่หมีได้ไหม โอเค ว้า ว้า ขอโทษนะไอ้หนู มาทำสุขีไปหลายรอบแล้วอ่ะ อะ ไม่ต้องไปไหนแล้ววันเนี้ย อยู่ตรงเนี้ยแหละ <laughs> พี่พิงขึ้นมาด้วย คิดว่าเราน่าจะอยู่แค่ตรงนี้แล้วค่ะทุกคน เราจะไม่ไปไหนแล้วค่ะ เพราะว่าเราต้องไปกลับไปเล่น Roblox นะคะ เกม Obby ก่อนเนาะ ก่อนที่จะมาเล่นเกมนี้ ก็เมื่อกี้ก็กดชิป เออ พี่เราได้ไหม พี่เราได้ไหม อ้าว มาไม่ได้เหรอ อ่า เอ้า ขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวอุ้ม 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 เดี๋ยวโยนไปก่อน โยนไปก่อน รอพี่หมีก่อน เออ มาแล้ว มา มา มาอุ้มหน่อย อุ้มหน่อย อ่ะ อุ้มหน่อย เดี๋ยวโยนไปก่อนนะ ไป เออ เอาอย่าตก อึ๊บ เออ ไป ไปไหนไปกัน เราสองคนออกมาวิ่ง วิ่งหน้าวิ่งหน้าแฮมทาโลอู้ เช้าอันแสนฝดใส เราต้องขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราอาจต้องให้ใครช่วยนะ
ไอ้โอยโฮ ดูมาขนาดนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ไอโบด้วยนะ